เช้าวันศุกร์อันสดใส วันนี้เราไปวัดกันนะคะ แมงลักงามๆเลยค่ะเช้านี้ เดี๋ยวเราจะตัดเอาไปทำแกงเลียงไปถวายพระนะคะ ใบแมงลักงามๆค่ะหลังบ้านของเราเอง วันนี้พี่ฝนจะทำแกงเลียงไปถวายพระนะคะ ใส่เยอะๆเลยให้หอมๆเลย แล้วเราก็มาตำกุ้งแห้งกับกระชาย เดี๋ยวใส่กุ้งสดนะคะ ทำแกงเลียงไปวัดกันค่ะวันนี้ เสร็จแล้วนะคะ แกงเลียง มีผัดวุ้นเส้นด้วยนะคะวันนี้ มีผัดวุ้นเส้นด้วยนะคะวันนี้ วันเกิดปีนี้ก็ได้มาทำบุญตรงกับวันคล้ายวันเกิดพอดีเลยนะคะ น้องเค้กก็มาวัดกับเราด้วย แล้วก็ได้นั่งรถเล่นด้วยนะคะ เป็นวันที่เรียบง่ายและสบายสบายสบายนะคะ